จากไฟที่เผาบ้านตัวเองในอดีตยังไม่เคยมอดดับแต่กลับลุกโชนอยู่ในใจตลอดเวลาจนนำมาสู่ไฟคบเพลิงคอยส่องนำทางชีวิตให้กับเกษตรกรไทยได้หลุดพ้นจากเงื้อมมือมัจจุราชจากหนี้สินคืนความเป็นไทยกลับสู่แดนดินคืนถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอน เรื่องราวของเอกบุรุษผู้ถือไฟแห่งคบเพลิงของเกษตรกรไทยผู้นี้มีความเป็นมาอย่างไร เชิญรับชมและรับฟังได้ในทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตตอนคนแห่งทอช แสงตะวันของวันใหม่ ได้ส่องประกายไปทั่วสุดล่าฟ้าใส กระทบรวงข้าวสีทองอร่ามทั้งพระสุธา แมลงปอบินโฉบไปมา หมู่ปักษาคล้ายนัดกันมารอคอยอะไรบางอย่างท่ามกลางทุ่งนาข้าวหอมมะลิกว่า 3,000 ไร่ ที่ท้องแก่เต็มที หรือนี่ คือสัญญาณบ่งบอกว่าถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้ว ไอความร้อนที่ระเหยออกจากต้นข้าวกำลังระอุท้าทายให้มนุษย์ที่เปี่ยมด้วยความหวังหรือที่เรียกกันว่าชาวนาได้เข้ามายนโฉมความเต่งและความอวบของเมล็ดข้าวที่พวกเขาได้ลงมือลงแรงและเอาใจใส่มาตลอดระยะเวลา 4 เดือน วันนี้ถือว่าเป็นวันแห่งความหวังของชาวนาของพี่น้องเกษตรกรที่นี่เพราะว่าเป็นวันเก็บเกี่ยววันแห่งผลผลิต ที่คาดว่าจะได้ของอาจารย์ในวันนี้ฮะสมกับที่เราตั้งใจและคาดหวังไว้หรือยัง
คือสิ่งที่เราเห็นทุ่งรวงทองเหลืองอลามเนี่ย
ครับ
มันเป็นความดีใจตรงที่ว่าเราได้ทำให้คนหลายคนที่เป็นลูกนาที่เราได้พูดคุยไปเนี่ย ที่เป็นชาวนาโดยอาชีพมา 2-3 ชั่วอายุคน ได้เห็นว่าเฮ้ยเราสามารถนำพาอาชีพชาวนากลับสู่ความจริงที่ดั้งเดิมได้
เมื่อแสงแดดเริ่มแก่ขบวนชาวนาจากหมู่บ้านต่างๆก็เริ่มเดินทางกันมาทุกคนต่างอยู่ในเครื่องแบบที่แสนเก่าราคาถูกแตกต่างหลากสีกันออกไป แต่สิ่งที่เหมือนกันของพวกเขานั่นก็คือแววตาแห่งความสุขที่เคลือบด้วยความหวังกับผลผลิตข้าวหอมมะลิที่แสนแพงในตลาดโลก รอยยิ้มบ้านนอกคือสิ่งที่สะท้อนถึงคุณค่าความจริงใจของชาวนาได้อย่างดีที่สุด นาข้าวกว่า 3,000 ไร่ของบริษัททอชคนทำนาแห่งนี้ ได้ใช้แนวทางนวัตกรรมดินดีคือปุ๋ยที่ดี ปุ๋ยที่ดีใช้แล้วดินต้องมีไส้เดือน ปราศจากสารเคมีทุกชนิด และที่สำคัญทอชได้ให้ผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ และทักษะการปลูกข้าวที่ดีที่สุดในโลก มาร่วมงานกันอีกด้วย ผู้นั้นก็คือชาวนาไทยนั่นเอง
การบริหารจัดการนา3,000ไร่แบบไร้ต้นทุนของทอสเนี่ยทำยังไง
คืออย่างนี้นะฮะต้องเข้าใจก่อนว่า การเกษตรทุกชนิดถ้าหากว่าเราเอาระบบนายทุนเข้ามาเนี่ยมันจะต้องเกิดการใช้สารเคมี
อืม อืม
และกระบวนการการหย่าร้างกับธรรมชาติก็จะเกิดขึ้น แต่อันนี้โดยความเข้าใจส่วนตัวผมคิดว่า อาชีพการเกษตรเนี่ยมันเป็นอาชีพแรกที่โลกนี้ได้สร้างมาเนื่องจากว่า ต้องมีมนุษย์เกิดขึ้นมาอย่างมากมายจนถึงทุกวันนี้
อืม
และทีนี้เนี่ยมนุษย์คู่แรกก็ต้องทำการเกษตร
ครับ
เพื่อผลิตอาหารหล่อเลี้ยงกับมนุษย์คู่ต่อๆมาคนต่อๆมา เสร็จแล้วผมมองว่าสวรรค์เนี่ยได้ประทานแผ่นดินให้เป็นมรดก ให้กับเกษตรกรเท่านั้น
อืม
และเกษตรกรเท่านั้นที่จะได้รับพินัยกรรมจากสวรรค์อันนี้
ครับ
เสร็จแล้ว ปีแรกผมมาทำเองหมดเลย 3,000 ไร่
อืม
นะฮะ ปรากฏว่าเราเข้าใจวิธีการทั้งหมดแต่เราไม่สามารถทำให้ทันต่อวิธีการต่อช่วงเวลานั้นๆได้
อืม
เช่นการปล่อยน้ำปล่อยไม่ทัน
ครับ
การปลูกไม่ทันหว่านเก็บเกี่ยวไม่ทัน
อืม
ผมก็เลยมาเข้าใจว่า นี่ไง เราจะต้องเชื่อมั่นว่า อาชีพการเกษตรเนี่ยมันเป็นพินัยกรรมของเกษตรกรจากสวรรค์เท่านั้น
อืม
ผมก็เลยให้เกษตรกรเนี่ย ที่เขาเคยลูกหลานที่เคย พ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาเคยขายที่ดินแถวเนี้ย
อืม
ให้กับนายทุนที่เป็นสวนส้ม
ครับ ใช่
แล้วผมก็มาซื้อของนายทุนที่เป็นสวนส้มกลับมา
อืม
ผมก็เลยให้ลูกหลานที่เคยขายที่ดินเหล่านี้ให้กลับมาทำนาร่วมกัน เป็นโครงการทำนาร่วมกับชุมชน
อืม
ก็โดยการมีการแบ่งที่นาให้เขาคนละ20ไร่บ้าง15ไร่บ้าง30ไร่บ้าง
อืม
เพราะผมเชื่อว่า ความเป็นมืออาชีพของชาวนาไทยสุดยอดของโลก
ครับ
ผมไม่เชื่อว่าชาติไหนประเทศใดจะทำนาได้เก่งเท่าคนไทย
ท่ามกลางนาข้าวที่ร้อนระอุ รถเกี่ยวข้าวขนาดใหญ่ก็ได้จู่โจมเข้ามาโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัวราวกับว่าจะเกี่ยวให้ได้ทุกรวงไม่ให้ขาดหายไปเลยสักเมล็ด เพราะข้าวทุกเมล็ด คือชีวิตของชาวนาคือปากท้องของคนทั้งโลก ผลผลิตที่ได้ส่วนหนึ่งทอชคนทำนาได้นำไปเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวในฤดูกาลต่อไป เพราะเมล็ดข้าวที่ได้จากนาผืนนี้มีคุณภาพที่เต็มเปี่ยมทั้งความแข็งแรงทนต่อโรคและได้น้ำหนักดีเป็นความอุดมสมบูรณ์ที่เริ่มจากดินที่ดี คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นบ้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ ครั้งหนึ่งนั้นเคยเป็นบ้านพักอาศัยของผู้ชายคนนี้นะครับ และที่สำคัญยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณอาประเสริฐ ได้กลับมาทำนาเรื่องราวเป็นยังไงครับคุณอา
ก็ ในสมัยที่ผมเป็นเด็กตั้งแต่เรียนป .6 เนี่ยผมก็ย้ายจากกำแพงแสนนครปฐมมาอยู่ที่นี่ ที่นี่ก็คือกำแพงเพชรอำเภอพังกระต่าย ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ย เดิมทีไม่ใช่บ้านหลังนี้ที่เราอยู่กันนะฮะจะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะฮะแล้วก็ ตั้งแต่จบป .6 มาเนี่ยผมก็ทำนาทำไร่ปลูกผัก ส่งน้องๆเรียนแล้วก็ดูแลเตี่ยแม่ เสร็จแล้ว วิถีชีวิตหนึ่งของผมเองในช่วงนั้นเนี่ยก็ไม่ต่างกับเกษตรกรทั่วๆไป แม่ก็ไปกู้เงินธนาคารมา 150,000 เสร็จแล้วพวกเราก็ ไม่มีปัญญาจะใช้เพราะลูกแม่ก็หลายคนตั้ง11คนแล้วก็ การเกษตรช่วงนั้นเราทำเราก็ล้มเหลวหมด นะฮะเราก็ทำแบบชาวนาทั่วๆไปทำแบบเกษตรกรทั่วๆไปทำก็คือการใช้สารเคมีอะไรพวกนี้ เสร็จแล้วเราก็ไม่มีเงินไปใช้หนี้ธนาคาร เราปลูกผักกัน เราก็เก็บเล็กเก็บน้อยเท่าไหร่เราก็ไม่สามารถเอาเงินไปใช้หนี้ธนาคารได้ เราปลูกถั่วเหลือง ถั่วเหลืองก็เจ๊งเราก็ไม่สามารถมีเงินไปใช้หนี้ธนาคารได้เราปลูกอ้อยอ้อยก็เจ๊ง จนแม่เองเนี่ย เครียดจริงๆแล้วเครียดทั้งบ้านนะฮะไม่ว่าจะเป็นเตี่ยหรือเป็นแม่และเป็นน้องๆที่เรียนอยู่ นะฮะเสร็จแล้วเนี่ย แม่ก็คิดมาก ซึ่งกลางคืนเนี่ยเวลาเตี่ยกับแม่ทะเลาะกันเนี่ย ผมกับน้องๆต้องคอยมา <coughs> ผมต้องคอยมาเฝ้าดูแม่ผมว่า <coughs> แม่เนี่ย <coughs> ก็น้อยอกน้อยใจในชีวิตก็ จะไปผูกคอตายที่ต้นไม้ต้นไหน ในรอบๆบ้านนี้นะฮะ จนผมเองผมก็เครียดผมก็ได้บนบานศาลกล่าวต่อ ซึ่งตอนนั้นมีต้นมะม่วงอยู่ตรงนี้2ต้นนะฮะแล้วผมก็ บอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าถ้าเกิดผมตายเนี่ยแล้ว ทุกคนดีขึ้นน้องเรียนจบพ่อแม่อยู่สบาย ก็ยอม จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย แม่ก็เครียดมากแล้วก็ได้จุดไฟเผาบ้านตัวเอง
เปลวไฟในวันนั้นยังลุกโชนอยู่ในใจ ไม่เคยดับสลายไปกับบ้านแม่ฉัน เครียดเพราะความยากจนเหมือนคนบ้าไร้กำลัง ภาพวันนั้น ยังชัดเจน คิดถึงที่ไรน้ำตาก็ไหล เปลวไฟในวันนั้นยังลุกโชนอยู่ในใจ ก่อเกิดเป็นแสงไฟส่องนำทางทุกคน ไฟล้างความทุกข์ทนให้หมดสิ้นจากแผ่นดิน ขอบคุณ ความยากจน ที่ทำให้ฉันได้เกิดขึ้นมา จากเศษฟางเศษหญ้า กลายเป็นคบเพลิงเกษตรกร ไทย
มาวันหนึ่งเนี่ยเราก็ค้นพบว่า เฮ้ยไอ้ดินที่ดีมันคือปุ๋ยที่ดี ปุ๋ยที่ดีใช้แล้วดินต้องมีไส้เดือน อย่างที่ผมพาไปดูในนามา คำตอบของเราก็คือไส้เดือนและดินดีคือปุ๋ยที่ดี ก็เลยต้องกลับมาทำนาอีกครั้งหนึ่ง นะฮะกลับมาทำนาอีกครั้งหนึ่ง แต่ละแม่ก็เห็นเขาโฆษณาขายปุ๋ยเคมีซึ่งตอนนั้นเป็นสูตรยูเรีย 4600 ผมต้องการให้สิ่งที่ผมทำเนี่ยมันเป็นแสงส่องทางให้กับ
นี่คือส่วนหนึ่งของเปลวไฟอันแรงกล้าที่อยากเห็นเกษตรกรไทยผู้ให้ชีวิตหมดหนี้สินเกาะกินใจทุกครัวเรือนเชิญรับชมและรับฟังทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตตอนคนแห่งทอชได้ในตอนต่อไป